เบิ่งนี่นี่นี่ พูน พูนพี่น้อง พ้อของดีจ้า หาแบบนี้เด้อนี่เด้อ เต็มเลยอยู่น้ำคาง
แบบนี้แต่เต็มอยู่น้ำผางค่ะ
พอจ้าเห็ดเผาะหนังพี่น้อง ปากอะไรอย่าปากนะ ปากคนคิดทิ้ง เว้ย เคลียร์หาเอาไม่เคลียร์หาดิ ว่าเป็นเถาแล้วทีนี่
นี่เด็ก
เอาถุงมาเอาถุงมาใส่เอาถุงมาใส่ ถุงมาใส่ลูก เอาถุงมาใส่
แม่มันคืออะไรอ่ะ
นี่บักหลาเหยียบไปยัง เอาเก็บใส่ด้วยลูก ใส่ให้แม่ มันออกแต่มือหูพอดี บ่ได้มาเบิ่งเกิดมันเถา เห็นไหม ว่ามันบ่ออกเนาะ เอาเก็บใส่
นั่นคือเห็ดดูอ่ะ
เห็ดเผาะ นี่เห็นบ่นี่
เป็นป่านเนาะ จ้ะ
เห็นดิล่ะน้องพี่นี่
ไม่เราไม่อยากเคลียร์
นี่แล้วพี่น้อง
ไม่แต่ ตุ้
เห็นบ่
ไม่
เห็นบ่ เคลียร์หญ้าออกซื่อๆมันกับปูอยู่
ชัด
มันกำลังหน่อยๆอยู่นี่ ถมไว้กัน
เอาไปถุงมือบาท
โอ้อันนี้ดู ตรงหน้าจ้ะ พาลูกมาเลาะเบิ่งดอกกระเจียว มาพอเห็ดเผาะ เกิดบ่ทันหลายดอกจ้าต้องใส่หัวตะเกิด เดี๋ยวน้องพี่โอ้ยหาอยู่หม่องเก่าเลย ดอกกระเจียวก็ได้อยู่จ้าดอกกระเจียว ดอกกระเจียว เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะเด้อจ้า อยากให้ เฮ็ดคลิปหยังก็บอกมาเลยจ้าคอมเมนต์มาเลย สวัสดีจ้า เคลียร์เคลียร์เคลียร์บักหลาเคลียร์หาลูกเคลียร์หาลูก
หนูมีอย่างมันมากัดหนูเลยโคตรเจ็บเลย
นี่เห็นบ่แม่เคลียร์ไปเคลียร์มาแม่ก็ได้กัน
นี่ดิอ้าวเนา นี่แม่แม่มันเหมือนมีอย่างก็กัดหนู
ลูกชายก็เมื่อยอยู่ เห็นบ่แม่เคลียร์อยู่หม้องเก่าแม่ยังได้นี่